ตรวจสอบเปิดโหมด
เอาทำไมเธอไม่ยืมที่ชาร์จเราอะ
เดี๋ยวค่อยเอา
เธอเอาที่ชาร์จเราไปดิ แต่เธอมีสายชาร์จปะล่ะ
ไม่มีไง
เฮ้ยออส่วนมาแล้ว ไดเจียวมาแล้วไดเจียวเข้าคนแรกเลย
ของครับ
อยู่ปังแสงไฟ แสงพระอาทิตย์เอ้ยขอบคุณนะอาร์ต ถ้าอาร์ตไม่แจกจานพี่ก็ไม่รู้แล้วว่าใครจะแจกจานให้พี่ เฮ้ยกุ้งมาแล้วด้วยอ่ะ เราควรจะหยุดการไลฟ์เพียงแค่นี้อ่ะ เข้าใจไหมว่าหิว สวัสดีค่ะพี่จี โห108คนขึ้นเร็วเกิน178 What is this?
ที่ทิ้ง มั้งที่ทิ้งเปลือกกุ้ง
น้องออมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เขาดาวอ๋อ พี่คนสวยอายุเท่าไหร่แล้วคะอายุ33เอ้ย21ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์ค่ะ
จาน
โอ้โห
พี่น้ำใสออมผมทอง
กุ้งมา
นี่กุ้งมันแก้ว
ชอบสีผมอ่ะ
อืมเอาสิ
มีแต่คนบอกอยากเห็นอาร์ต
เห็นยัง
เห็นแล้วเมื่อกี้ออมไลฟ์ใน TikTok แล้วออมก็ย้ายมาใน IG เพราะว่าคนเยอะกว่า ทุกคนกินข้าวไปเลยนะ
เดี๋ยวอนาคตอาจเข้าวงการ
คิดไม่ออกเลย
นี่แม่ยกให้
ขอได้ไหมอะอยากกินมากเลย
คำสองคำก็พอ มาแล้ว อืม อร่อย เดี๋ยว อืม
พูดได้ปกตินะ
คืนพี่เข้าไปสิ
อะไรอ่ะ
คืนเข้าไปคืนพี่เข้าไป
อันนี้คืออะไรนะคะพี่
ที่ใส่
ที่ใส่เปลือกมันเป็นที่ใส่เปลือก
กากกาก
แม่
เอาไว้
ไม่มี
ไม่ระวังนะ
ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง ให้แม่แกะเปลือก
เฮ้ย
เหรอ
อันนี้อ่ะไว้ใกล้ๆ
เอเจสวัสดีค่ะ
คือดำ
น้องเอเจเอกเวช สวัสดี
มาทำแม่หากันอันนั้นทำแม่นี้ ของอันน่ากินอ่ะกินของอันได้ไหม
ไม่ให้
เธอไปกินก่อนไหม
anti art
ไม่กินอยากคุยด้วยคิดถึง
ไม่แพ้สั่ง
ยิ้มบ่อยๆนะครับโลกจะได้สดใส
ไม่ได้แบบ
ป้าหัวใจจะวาย
ฮะ
ไม่ได้แบบ makeup ทับเลยอ่ะ
เมคอัพ
เนี่ย
ไม่ได้เมคอัพนี่คือเขียวจริง
แสงมันดีมากเลยอ่ะ
ใช่ไงรู้ทำให้ผิดมาก
ฮะ อ๋อเขียวจริงเหรอ
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ทำไมเฟกจังอ่ะ
พี่ดิงสวัสดีค่ะ
ไม่บอก
ทำไมอ่ะ ทำไมแล้วไม่แล้วพอออมไลน์มาทำไมทุกคนต้องพูดเบาคือมันสามารถพูดปกติได้แค่ระวังหลุดความลับ
เออไปส่ง
<laughs> แต่ทุกคนคือพูดเสียงเบาแบบแกะเบาๆอะไรเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกรงใจ
มารยาทไง
no มันแบบมันต้องม่วนๆมันแบบอยู่ด้วยกันไง
ไม่ไม่อยู่
นึกออกไหมล่ะ
อันนั้นไลฟ์กับเพื่อน
เราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ใช
คือบ้านออม introvert หมดเลยทุกคนนะยกเว้นออมปะ
่ ใช่เพิ่งรู้เหรอ
ออมลองพาพี่หลิงหลิงสั่งแท็กคู่ในทวิตนะคะ คืองี้ออมต้องมีว่าหลิงหลิงออมหรือว่าหลิงออม
โอเค
ป้าชอบน้องอาร์ต สวัสดีออมเลตของไข่เจียวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Where are you ครับ อยู่นครสวรรค์ค่ะ I'm at นครสวรรค์
นั่นปาทำอะไร ปาทำอะไร
ดื่มดำ
ปากำลังจะหาอะไร
ดื่มดำ
ดื่มน้ำ
น้ำ
อ่า
นี่ไงเอาน้ำแม่ไปก่อนนะ
ใครจะล้างมือ
คิดถึงจังเลย
จะล้างมือ
ก็เข้าห้องน้ำดิ
ห้องน้ำคือไกล
ไก่สิ ลืมไปว่าแถวนี้มีก๊อกน้ำล้างมือไหม
หลิงเจียวค่ะจบ อุ้ยข้าวเยอะมาก
น้อง
แพนกล้องให้ดูได้ปะ
แถวนี้มีก๊อกน้ำล้างมือไหม ต้องไปห้องน้ำใช่ไหม
อ่ะ อืม
โอเค It's really not that far.
ไม่ได้แล้ว
หนาวไหมคะที่นั่นไม่หนาวค่ะแต่ว่า
คือดี
ตอนกลางคืนจะหนาว
ตอนคืนจะหนาวแล้วก็จะหมวกตันด้วย ทำไมอ่ะ
ปิดจากนั้นปะ
ปิดนี้ก่อนนะ
นี่น้ำใคร
กินเยอะๆนะอีสอะไรคะมือนี้
น้ำ นี่น้ำพี่ออมเอาไปไว้ตรงนี้
ขอบพระคุณค่ะ ตรงนี้ได้ปะ ไปไกลๆ
อาเอาข้าวมา
อะไร
เอาข้าวมาเทหน่อย
รักษาสุขภาพนะคะ นี่ไงข้าวเดี๋ยวจะแผ่นกล้องให้ดู หุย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 ก็ได้อยู่นะ ใช่ไหมคุณแม่ มีแหวนนครสวรรค์มานอนนครสวรรค์แล้วค่อยไปเชียงใหม่
ทำหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอาเนื้อมาให้แม่แล้วกัน
โอ้ยพี่
แล้วเขาไม่ให้น้ำปลาเหลือลงมาเลย
พี่ คิดถึงจังเลย
อะไรนะ
เขาไม่ให้น้ำปลาเหลือลงมาเลย
น่าทานจังเลยค่ะพี่บัมบอก
อืม
บัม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 พี่เฟย
เดี๋ยวบอกขอให้
น้ำปลามะนาว
ก็พริกน้ำปลา
นั่นไง
นี่ไงมันดี
อ๋อ
มันดี
เอาป่ะเอาแบบไม่ใส่พริกใช่
ทำไมอยู่ไม่เอา
เนาะ เอาซีอิ๊วที่หนึ่งซีอิ๊วขาว
มันไม่เผ็ดนะ เอาไปซะเจ้าเด็กไม่กิน
นี่ เรียกมาแล้วใช่ไหมเรียกมาแล้วก็ขอ
ไหนๆก็เรียก
เยอะมาก
หนังพี่เป้กับพี่เฟยฉายวันไหนเหรอคะ
ปีหน้าค่ะ
แต่เขายังไม่บอกชื่อใช่ปะ รู้ได้ไงอ่ะเอามาจากไหนอ่ะไม่มีใครรู้นะ
ปีหน้าค่ะ
ว่าเขาถ่ายทำหนังกันอ่ะ
ใครเขาบอกกัน ถ่ายโปสเตอร์เสร็จแล้วอุ้ยขอโทษ
โอ๊ย
อืมโทษ น้ำปลาแม่หน่อย
รู้ชื่อได้ยังไงต้องไม่ใช่ออมแน่ๆค่ะพี่จี เพราะที่ออมก็แอบเห็นมาเหมือนกัน พอแบบคนอื่นรู้แล้ว จะคุยกันอะ
ทำไมต้องเทให้อ่ะ
กับแม่ก้อยฮะ
ตามปะ
อืม
แม่ไดเตียบอกว่าโปะทั้งแม่ทั้งลูก
ทำไม
เราลงอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยไงตอนนั้นอะ ออมหลิงหรือหลิงออมคะเมื่อกี้คนถาม
ปะ เอาเนี้ยลงไปตรงนั้นดีกว่า
ไม่บอกเอ๊ะเขาเฉลยกันหรือยังนะคะว่าหลิงออมหรือออมหลิง
lingorm
lingorm เฉลยแล้ว
แต่ก็ไม่แน่ทุกอย่างก็ เปลี่ยนได้ไง
คิดถึง เหมือนกัน พี่อู๊ดสวัสดีค่ะ พี่อู๊ดกินข้าว อยากเจอเราอจันอะ
ฝากสวัสดีพี่อุ้นด้วยค่ะ
แม่สวัสดี
ฟัง
อุ้ยป้าบูเหรอ ร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ กุ้งเผาสอง อาจโดนแคปแน่ เดี๋ยวออมไปกินข้าวก่อนนะ เรารู้สึกว่าออมจะต้องเริ่มใช้มือจกละ อันนี้จะเริ่มแบบ จะเริ่มนัวละอุ๊ย
ปลา ต้องกินอย่างนี้ป่ะ
หืม
อีกด้านหนึ่งก็กินได้
เอิงถามว่าอยู่ไหน
กินกับข้าวหมูแดงอ่ะอร่อยที่สุด
อยู่นครสวรรค์ครับกำลังจะไป
เฮ้ยเขาผัดดีนะ
เจียงใหม่เจ้า
ผัดไม่มันด้วย
แห้ง ไม่มันด้วยใช่
แล้วเป็นตัวข้าวเป็นตัว
นี่ที่ ปลาบู
อากินนี่ไม่ไหวดูดิ
พี่ออมลองพูดว่าพี่ออมชอบสีม่วงมากเลยค่ะ
อืม เผ็ดเลยนะ
แม่ก็ชอบสีม่วงอัดก็ชอบสีม่วงป๊าป๊าก็ชอบสีม่วง
อีกด้านหนึ่งเด็ด
แล้วออมชอบเอแคร์ค่ะ
เอาไหมป๊า กินแต่ใบ เอาให้ไปอันหนึ่ง
Why you so white? Father side? Actually, my father is not that pale. I don't know.
นับไว้
เราเอาจันพักผ่อนกันบ้างคุยกันทุกวันงง จริงไม่มีพักเลย
มันผมยาว
หืม
ผม
เดี๋ยวส่งคลิปให้ใน
ยาว
Open Chat โอเคค่ะพี่
ยังไม่ได้กิน
น้องออมลองเรียกพี่ค่ะ รีรีข้าวสารโอ้อันนี้พี่ลิลี่ข้าวสารเหรอ หนูดูมาตั้งนานหนูคิดว่าแพนด้าคือหัวกะโหลก พี่ลิลลี่ข้าวสารกินข้าวค่ะ
กุ้งอร่อย
ตื่นค่ะ นี่เดินทางปลอดภัยนะคะ
อืม
เธอไม่ชอบหรอชอบสีไดเจียว
เล็ก
พี่ละการบอกว่าสวัสดีครับแม่ก้อย
สวัสดี
แม่บอกสวัสดี
ผัด ชอบแบบผัดมากกว่า
เหรอมันเผ็ดใช่ไหมกินน้ำดิ
กินสดๆไม่เผ็ด
คนชื่อพิลาการหาแฟนอยู่นะคะทุกคน ไปส่องกันได้
อืมกินสดๆไม่เผ็ด
จบฟิน ไปกินกุ้ง <gasps> เขาแกะหัวมาให้เหรอหรือว่าป๊าป๊าแกะหัวให้ออมอ่ะ
แกะให้
อ๋อโอเค
คิดว่าปลาเร็วขนาดนั้นเลยอะ
ก็ไม่รู้เห็นแบบหยิบหยิบหยิบกันนะยัง
เสร็จแล้วเหรอ
รักออมนะไว้ใครเข้าผี นอนแน่ดิมแม่กินข้าวกันพี่อุ่มบอก พี่อุ่ม พี่อุ้มพี่อุ๋ม
ครับพี่
พี่แมวน้ำ
ว่า ได้
พี่อุ๋มบอกว่าแม่กินข้าวกัน
อืม
มาไหมเดี๋ยวไปรับ
มาไหมเดี๋ยวไปรับ
ใช่ เหรอ
บ๊ายบาย โชว์ลิปเล็บก่อน
เอ๊ะสี แล้วสีอะไรทำ สีแดงทำทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
บอกคิดถึง 24 News นะคะ
อืม อืม อืม
No, not this one.
วาย
รู้ไหมทำไมแม่ถึงมา
ทำไมหรอ
เดือนนี้
อืมทำไมท้ายซอย
ทำไมหรอ
เพราะเดือนนี้คนไทยเราถือว่าเป็นเดือนหนึ่ง
จริงป่ะคะก็คือปีใหม่
อ้าวเธอไม่เห็นปีใหม่เหรอ
เขาอุตส่าห์เปิดเพลงขนาดนี้เลย
แต่ออมก็คิดว่ามันเปิดปีใหม่เพราะมันใกล้ปีใหม่แล้ว
ใช่
Can you please bring this out?
ไม่
อืม
ชอบกินถั่วงอกอะ
อยากกินหอย น้องออมพูดเพอเจอร์
ด้วยกะปิอะไรเงี้ย
นะเอาใหม่ไหมหนึ่งสองสามเพอเจอร์
อืม
อ่ะแสดงละครละ
อืม อยู่ข้างใน อืม
กินไม่ได้
อืม
แพ้
อ๋อ
อืม
แม่ก็แพ้แม่กินเข้าไป
อืม
พี่ป๊อปสวัสดีค่ะคิดถึงพี่ป๊อปนะคะ
ตาแม่เธอ
หืม
พี่ป๊อปทัชทอน
ตาแม่เธอ
มันก็จะเยอะทาง
พี่ออมสินสวัสดีค่ะ
โอ้ยกินอะไร
อืม
หนักสุดนะ
ทำหมู่บ้าน
What is this?
อืม
คืออะไรอ่ะ
อันนี้น้ำเติมเป็นน้ำบ๊วย
น้ำบ๊วย อ้อมทำอย่างนี้ไม่เคยกิน
ไม่เคย
อร่อยมาก
อืม ทำเช่า
ขอเพอเจอร์ inner พี่แอป
ให้เช่าอยู่
เพอเจอร์ คือเข้าใจไหมว่าอยากกินก็อยากกินแต่ไลฟ์ก็อยากไลฟ์
ทำบ้านเช่า
นี่เป็นครั้งแรกๆของออมเลยมั้งที่ต่ออะคริลิกอะ ใช้ชีวิตยากมากเลยออมกลัวเล็บหักอะ
แดดหมดแล้วแป๊บเดียวเองอะไรอ่ะ
จริงค่ะ
นี่5 โมงยัง เมื่อกี้เรามากี่โมง
5:40
ฮะ
นี่5:40
เมื่อกี้เราถึง5 โมงใช่ไหม
สวัสดีค่ะ อายุเท่าไหร่คะน่ารักแต่อุ้ย
เฮ้ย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 
พี่เป้มา พี่ชายเรามาด้วย เรา add พี่เป้ as a moderator ด้วยนะ
ที่ไปวัยรุ่นอ่ะ
พี่เป้วัยรุ่นแต่ตะกี้อ้อมยังเรียกพี่เป้ว่าผู้ปกครองอยู่เลย
ชอบ
แล้วพี่เป้บอกว่า เรียกว่าพี่เหมือนเดิมเถอะเอามาพี่กับพี่ผู้ปกครองครับ เล็บมันพิเศษยังไงพี่เป้ฟังนะมันสวยมากแล้วมันก็เป็นเล็บปลอมหนูต่ออะคริลิกมา
แต่เดี๋ยวถ้าจะไปต่อยมวยต้องเอาออก
แต่ว่าถ้าไปต่อยมวยจะต้องเอาออกเพราะว่าไม่งั้นมันจะหักแล้วมันก็กำในนวมไม่ได้ด้วยมันติดนวม ไม่พี่เป้อยากฟัง ASMR ป่ะ
อยากดึง
พี่เป้ใส่หมวกทำไมตอนอยู่ญี่ปุ่นพี่เป้หนาว พี่เป้หนาวเฉย โอ้ไม่รู้ไปนอนแล้วเอ้ยไปกินข้าวแล้ว แสงหมดแล้วไม่ไลฟ์แล้วไม่สวยแล้ว <laughs> เอแค่บอกอยากโดนพี่ออมต่อย ออมต่อยม่วงเลยนะ
พี่แกพี่แค่เหรอ
ออมต่อยม่วงเลย พี่เบ้หนาวใช่พี่เบ้หนาว คิดถึงสิงครับ ใครอ่ะเพื่อนเธอเหรอ
อืม
คนนี้เพื่อนเธอปะ ริว
ไม่รู้จำไม่ได้
ใครอ่ะ คุณเหนือสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน
ใคร
ไม่แนะนำไข่เจียวหน่อยเหรอ
ใครวะ
แนะนำเหรอเดี๋ยวไปแนะนำใน Open Chat อู้เรือขับผ่านอัดอยู่ปะครับ ใครอ่ะเนี่ย CHXMLN ใคร
หรืออะไรหรืออะไร ไม่บอกไม่บอก
บอกชื่อเอ่ยชื่อมาเดี๋ยวพี่แกล้งให้ เลยเดี๋ยวพี่แกล้งให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
What's the name? Tell me the name.
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนั่นแหละดูกันนะไม่แน่ใจ
แฟนเหรอ
ผู้ชาย
อ๋อโอเค
ผู้ชายหมดเลย
อ่ะแล้วแฟนเป็นผู้ชายไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
เพื่อนอัดชื่ออะไรนะ CHXM_LN อะ
นั่นไง
เขาบอกคิดถึงอัดด้วย no คิดถึงอัดอูโน่คิดถึงอัดนะไม่ใช่คนละคน
อ๋อโอ้ยโอ้ย
อืม
อูโน่คิดถึงอัด รักสิง เนี่ยอัดโดนเพื่อนปั่นแล้วสมน้ำหน้า
เย้
มาปั่นอัดกันเยอะๆนะแล้วก็พาอัดทำการบ้านส่งครูด้วย
ไม่ส่งไม่ส่ง
<laughs> น้องสิงเขาเป็นเกย์ค่ะโอ้ ใครเนี่ยพูดจานะ บาลาเบลบาลาบิว เดี๋ยวพี่แกล้งให้มีมจัดการให้หน่อยดิ
อุ้ย เผลอกดเข้า
มีมจัดการ เพื่อนอันดิ Who's that?
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่แน่ใจด้วย
You want me to capture it?
ปิดเสียงแล้วเหรอ
Yep.
ไม่เดี๋ยว
บายบายนะทุกคน NS อุ๊ยพี่ไอแคร์บอกคิดถึงกันบ้าง คิดถึงอยู่แล้วค่ะพี่จี้ จมูกใหม่พุ่งกี่โมงเลิกพุ่งกี่โมงจมูกใหม่อ่ะพุ่งเกิน สวยเลยอ่ะ
ปังมาก
ปังมากค่ะพี่จี้
ตอนนี้แม่ก็แต่งหน้าตามพี่เอแคร์อยู่
ปังมากคุณนะ ตอนนี้แม่กำลังแต่งหน้าตามพี่ไอแคร์อยู่
ค่ะแล้วก็กำลังจะ
เดี๋ยวไปแล้วทุกคนเอาหิวมากจริงๆตอนนี้แบบกินนิดๆหน่อยไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
เอาน้ำเอาน้ำ